แบบจิตใจเราต้องโอเคอะเราต้อง take care สภาพจิตใจของเราก่อนพี่ว่าเขาบอกโอเครู้รู้แหละว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งแต่คือมารู้ทีหลังว่าคืนนั้นน่ะนางก็เรียกแบบว่าคนรอบตัวนางมาบ้านอยู่ไกลกันเลยไม่ได้ไปไงแต่นางก็เรียกคนรอบตัวนางมาแล้วแบบว่ายืนยืนตัวสั่นนางก็แบบว่าเฮ้ยมันมันคือมันเออเขาก็เล่าให้ฟังแล้วคือเอาจริงๆนะสงสารพี่อะ
ใช่ เพราะว่าแบบคุณเป็กกี้ แบบ panic มากกับเรื่องนี้พี่เก๋
ใช่ คือเขาเขาไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาแล้วอะคือทุกวันนี้เขามีชีวิตที่มีความสุข
อ่ะ
เขามีคู่ที่ดี เขามีแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์มี mindset ที่ดีอะไรเงี้ย แล้วพอมันเหมือนแบบว่าก็นึกว่าอ่ะต่างคนต่างไปมีชีวิตที่ดีแล้ว พอ แหวงกลับมาอย่างนี้เนี่ยเขาก็แบบเหมือนตั้งตัวไม่ทันละค่ะ อ่ะ
ผู้หญิงกำลังหญิงเราส่งกำลังใจให้กันยังไงบ้าง
ส่งพลังค่ะก็บอกพี่เป๊กคือตั้งแต่เด็บทำงานกับพี่เป๊กมาเนี่ยเด็บรู้นะว่า พี่เป๊กอะเป็นคนที่ไม่เคยพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยเอาจริงๆนะคะคือเราเราไม่ได้รู้จักกับคนในอดีตของพี่เขาโดยส่วนตัวแต่คือเด็บไม่เคยได้ยินอะไรที่ไม่ดีจากปากเขาเลย สิ่งที่เราได้ยินก็คือเป็นคนอื่นนี่แหละที่บอกว่าโอเคพี่เราโดนกระทำแบบนี้โดนกระทำแบบนั้นแต่จากตัวของเขาเองอะเขาเป็นคนที่แบบอ่ะจบก็คือจบ แต่พอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอ่ะเรารู้สึกแบบ สงสารเขาแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบสตรองมากๆเลยแล้วจุดเนี้ยเขาต้องผ่านไปได้ก็คือบอกเขาบอกว่าพี่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอืมซึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำว่าบอกว่าโอเค ในเมื่อวันรุ่งขึ้นเราจะต้อง ออกเพลงของเราต้องเปิดตัวซิงเกิลของเรานั่นแหละก็ใช้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่จะแบบว่าพูดในมุมมองของพี่เป๊กเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่พี่ได้ทำ
แต่เหมือนล่าสุดพี่เป๊กก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆก็ให้เพลงนี้ไปเลยแล้วกัน
มอบ <laughs> คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจมอบแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละค่ะคู่กรณีก็มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะไอ้หน้าหมี เสียงไม่มีนิดนึงนะคะวันนี้ค่ะแต่ปกติเสียงสูงสูงค่ะ
ได้มีโอกาสไปร้องงานด้วยกันยังคะ
<laughs> ยังเลยค่ะยังเลยแต่ว่าตอนนี้ค่ะคือเพิ่งเปิดรับคอนเสิร์ตคู่ค่ะก็ถ้าหากว่าแบบว่าเจ้าภาพท่านไหนนะคะต้องการความบันเทิงแบบขั้นขีดสุดนะคะก็ทักมาได้ค่ะบอกเพราะบอกเลยค่ะว่าเป็กกี้กับเด็บบี้ไม่มีใครห้ามใครค่ะ
พี่เดพี่เดบี้กลับมาทวงบัลลังก์แดน
ใส่แดนไหม
อุ้ยไม่บัลลังก์หรอกค่ะเอางี้แล้วกันเอาเป็นว่าเราทำในสิ่งที่แบบว่าเรารักมากๆนั่นมันคือการเต้นการร้องอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอคู่ที่มันสินเสมอเนี่ยมันคือแบบ มาเจอกัน
เออแสดงว่าพร้อมรับงานแล้วเรียบร้อยกับพี่
พร้อมมากเลยค่ะตอนนี้คือแบบว่าบอกเลยว่าโชว์เราคืออลังการโชว์พี่เป๊กที่เขาอลังการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าเซตโชว์ของเขาแล้วคราวนี้พอเรามาจอยกันปุ๊บ
เออ
energy คือมันตรงกันมากๆเลยอ่ะเราสัญญาว่าเราขายทั้งสวยเราขายทั้งบันเทิงเราขายทั้งคุณิภาพค่ะ
เล ศ แล้วรันวงการ TikTok ด้วยนะแม่
ได้เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะเพราะตอนนี้เราเราต่างคนต่างยุ่งยุ่งเรายังไม่ได้มีเวลาโปรโมตต่อแต่เนี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบว่าโปรโมทเพลงผ่านแบบ TikTok แล้วก็โซเชียลต่างๆแล้วค่ะ
เจอกันเลยเนาะ
เจอกันค่ะอย่าลืมด้วยนะคะใช้เพลงเราด้วยนะเออ
เอ อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอไปที่ก่อนเสิร์ฟนะคะพี่เด็บบี้